โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ คำว่าสาว 2,000 ปี เราเคยได้อ่าน เราเคยได้ฟังมาแล้วใช่ไหมคะ ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากจะแก่ช้าลง อยากจะหน้าตาสดใส อ่อนกว่าวัย หุ่นดี ไม่อ้วน ด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ เราก็ได้ลองวิธีหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็ไม่เห็นจะได้ผลสักที ตอนนี้มีงานที่เราทำการวิจัยของญี่ปุ่นอย่างน่าสนใจนะคะ ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้จะช่วยทำให้เราหน้าอ่อนกว่าวัย แก่ช้า หุ่นดีกว่า แล้วจะทำอย่างไรล่ะ ให้เราแก่ช้าลง มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น และเป็นการที่มีอายุยืนยาวแบบที่ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะคะ หัวข้อที่จะมาชวนคิดในวันนี้ก็คือ AGE สารที่ทำให้เราแก่เร็วค่ะ เราจะมาเรียนรู้นะคะว่า AGE คำนี้เราจะทำยังไงให้เราไม่มี AGE มากเกินไป หรือไม่สะสม AGE แค่นี้ก็ทำให้ร่างกายของเราแก่ช้าลงแล้วนะคะ กินอาหารแบบไหนทำให้เราแก่ช้า ไม่อ้วน ผลงานวิจัยใหม่ของญี่ปุ่นที่เราควรจะศึกษาหาความรู้กันนะคะ เมื่อพูดถึงความแก่ชรา หลายๆคนก็คงไม่มีใครอยากแก่หรอกใช่ไหมคะ จริงไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนล้วนต้องแก่ชราด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ แต่ข้อสำคัญจะทำอย่างไรให้ร่างกายของเราแก่ช้าลง วันนี้เรามีคำตอบนี้ให้นะคะ รู้ไหมสาเหตุทำให้ร่างกายของเราเสื่อมสภาพ หรือทำให้ร่างกายของเราแก่เร็วขึ้น สารตัวนี้มีชื่อว่า AGE AGE ไม่ได้อ่านว่าเอจนะคะ และก็ไม่ได้แปลว่าอายุด้วย สาร AGE คำนี้เป็นคำย่อ มีชื่อเต็มว่า Advanced Glycation End Product ค่ะ และรู้ไหมคะ สิ่งที่ทำให้เราแก่ได้มาก ก็คืออาหารการกิน ที่เราทานอยู่ทุกวันนั่นเองค่ะ ซึ่งดูแล้วไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ปกติที่เราเรียนหนังสือมา อาหารจะเป็นส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆ และทำไมอาหารจึงกลับมาทำร้ายเรา ทำให้ร่างกายของเราแก่ได้อย่างมากขึ้นล่ะ ในผลงานวิจัยของเขาก็บอกนะคะว่า ร่างกายของคนเรานั้นประกอบไปด้วยโปรตีนกว่าแสนชนิด และโปรตีนเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนที่ดีนะคะ ไปช่วยสร้างเสริมอวัยวะต่างๆในร่างกาย ตัวอย่างเช่นผิวหนัง หัวใจ และตับ เป็นต้นนะคะ แต่ข้อสำคัญ และสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือน้ำตาลค่ะ ถ้ามีน้ำตาลมาจับกับโปรตีน พูดง่ายๆว่าโปรตีนบวกกับน้ำตาลเมื่อไหร่ ผลลัพธ์หรือเท่ากับร่างกายที่ทรุดโทรมค่ะ เป็นสมการที่ดีเลยนะคะ โปรตีนบวกน้ำตาล เท่ากับร่างกายที่ทรุดโทรม หรือทำให้เราแก่มากขึ้นนั่นเองค่ะ คำต่อมาหรือประโยคต่อมาที่เราควรจะรู้ค่ะ สาร AGE คืออะไรคะ สาร AGE ก็คือสิ่งที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือโปรตีนในร่างกายของเราเมื่อถูกน้ำตาลมาจับ การที่เรารับประทานอาหาร โปรตีนและน้ำตาลในปริมาณที่มันมากมากเกินความจำเป็นของร่างกาย เมื่อรวมตัวกัน ทั้งโปรตีนและน้ำตาลจะทำให้เกิดสาร AGE และเมื่อสาร AGE ไปจับกับเซลล์ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของเรา ก็ทำให้เซลล์ส่วนนั้นเสื่อมสภาพค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าส่วนนั้นก็จะมี AGE เป็นสารทำให้เกิดความแก่นั่นเอง ดังนั้นส่วนในร่างกายของเราที่ปรากฏให้เห็นถึงความแก่ นั่นก็แสดงว่าบริเวณส่วนนั้นมีสาร AGE อยู่นั่นเองค่ะ AGE เป็นต้นเหตุสำคัญนะคะ ทำให้เส้นเลือดแข็งตัว ทำให้เส้นเลือดอุดตันได้ เลือดจะไหลเวียนได้น้อยลงค่ะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวาน ร่างกายจะไม่สามารถใช้น้ำตาลได้ ทำให้น้ำตาลขึ้นสูง ดังนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวาน ก็จะมีสาร AGE อยู่ในร่างกายมากด้วยค่ะ นั่นก็คือความหมายของสาร AGE คืออะไรนะคะ คำถามถัดมา แล้วเราจะลดความชรา ความแก่ หรือพูดง่ายๆว่าลดสาร AGE ในร่างกายของเราได้อย่างไรล่ะ อย่างที่เรากล่าวตอนแรกนะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราแก่เร็วก็คืออาหารใช่ไหมคะ และอาหารก็คือร่างกายของเราจะมีโปรตีนจำนวนมากเป็นแสนชนิด เมื่อมันมาจับกับน้ำตาลก็จะส่งผลให้เกิด AGE มากขึ้น ดังนั้นอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ก็จะมีส่วนสำคัญต่อการเกิดสาร AGE นั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วสาร AGE เราจะพบมากในอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารที่มีส่วนผสมของแป้ง น้ำตาล ไขมันเป็นจำนวนมากนะคะ และถ้าเรารับประทานอาหารประเภทนี้มากๆ ก็ส่งผลให้เราแก่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูปริมาณหรือตัวอย่างที่มีสาร AGE อย่างพิซซ่าก็จะมี AGE อยู่มากเลยนะคะ พิซซ่า 19,676 AGE สปาเกตตี้ 27,033 AGE มีปริมาณ AGE ที่สูงมากทีเดียวนะคะ ส่วนอาหารที่มีสาร AGE น้อย พวกปลาดิบก็จะมีปริมาณ 69 AGE จะเห็นได้ว่าอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปหรือแปรรูปน้อย ก็จะมีค่า AGE ที่ต่ำกว่าอาหารที่ผ่านการแปรรูปนั่นเองค่ะ เราคงพอจะเห็นภาพนะคะว่าถ้าต้องการจะชะลอความแก่ เราก็ต้องปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้นะคะ 1. ทานอาหารไม่มากเกินไป หรือพูดง่ายๆว่าทานอาหารในปริมาณน้อยๆนั่นเองค่ะ 2. เลือกอาหารที่มี AGE น้อย ข้อ 3 ทานช้าๆค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลในกระแสเลือดทำงานในทันทีทันใดนั่นเองนะคะ เป็นการนอกจากนี้แล้ว การจัดลำดับของการทานอาหารก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะ เราลำดับการทานอาหาร ลำดับที่ 1 ให้ทานผักก่อนนะคะ ถัดไปจึงทานโปรตีนหรือเนื้อสัตว์ค่ะ และลำดับสุดท้ายก็คือทานข้าว ทำไมล่ะ มันผิดกับความเชื่อหรือผิดกับพฤติกรรมของเราคนไทยอย่างมากเลยนะคะ ปกติแล้วสิ่งที่เราทานเป็นอันดับแรกก็คือข้าวใช่ไหมคะ แต่คำแนะนำของเขาก็คือให้เราทานผักก่อน ทานโปรตีนลำดับถัดมา สักครึ่งท้องก็ยังดีนะคะไว้ค่อยมาทานอาหารที่เป็นข้าว เพราะว่าข้าวจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้รวดเร็วค่ะ เมื่อเราทานผักทานโปรตีนเยอะๆแล้ว เราก็ทานข้าวได้น้อยลงใช่ไหมคะ ดังนั้นหลักสำคัญก็คือ ถ้าเรากินข้าวก่อน น้ำตาลในเลือดก็จะสูง เป็นอันตราย แล้วก็ทำให้เราอ้วน ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนมาทานผักก่อน ทานโปรตีน ก็ทำให้เราทานข้าวได้น้อยลง แบบนี้เราก็จะไม่อ้วนใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราหิวเมื่อไหร่ ไม่ควรทานของหวานก่อนอาหารนะคะ แต่ควรจะทานเป็นมื้อหลังๆ หรืองดไปเลยก็ดีนะคะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 4 การพักผ่อนให้เพียงพอ ให้นอนวันละมากกว่า 5 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ข้อที่ 5 ไม่เครียดมากจนเกินไป และข้อที่ 6 การออกกำลังกายค่ะ ที่เห็นได้ว่าการออกกำลังกายนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในเรื่องของการ ลดความชะลอ ความแก่ หรือเพิ่มความอ่อนวัยนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าอาหารที่มี AGE มากๆ จะทำให้เราแก่หรือสร้างความ ชราให้กับเรามากขึ้น และอาหารที่มี AGE มาก ก็คือส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน ตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ ก็คืออาหารชุบแป้งทอด พิซซ่า สปาเกตตี้ อาหารกึ่งสำเร็จรูป เหล่านี้เป็นต้น รวมถึงการดื่มน้ำผลไม้ก็ไม่ดีกับร่างกาย แย่ๆพอกับน้ำอัดลมเลยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าการดื่มน้ำผลไม้เป็นส่วนดีของร่างกาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เช่นนั้นเลยนะคะ เพราะน้ำผลไม้ก็จะเพิ่มความหวานหรือน้ำตาลในเลือดให้สูงขึ้น ทำให้มีแคลอรี่สูง AGE ก็จะสูงตามด้วยค่ะ ดังนั้นถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งของเราทาน AGE ในปริมาณที่สูง เราก็ควรจะลดปริมาณ AGE ในมื้อถัดๆไปนะคะ นอกจากนี้แล้วการสูบบุหรี่ก็มีส่วนในทำให้เราแก่มากขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะว่าบุหรี่ก็คือการทำมาจากใบยาสูบ การที่เราสูบบุหรี่ก็ต้องมีการเผาไหมคะ เมื่อเกิดการเผาก็จะเกิดสีน้ำตาลขึ้น สารสีน้ำตาลก็คือประเภททอดทั้งหลายนี่เองค่ะ ก็จะทำให้เรามี AGE มากขึ้นนั่นเอง เขาบอกว่าคนสูบบุหรี่ 20 ปี จะทำให้ร่างกายแก่กว่าคนทั่วไป ถึง 5 ปีทีเดียวนะคะ เรามาบริโภคอาหารที่มี AGE น้อยกันดีกว่านะคะ นั่นก็คืออาหารที่ไม่มีการทอด ไม่มีการย่าง หรือพูดง่ายๆว่าเป็นอาหารกินดิบ เช่นผักสด เหล่านี้จะเป็นอาหารที่มีเส้นใยสูง AGE ก็จะน้อยนะคะ ตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆเลย อย่างไก่ต้มกับไก่ทอด ไก่ต้มก็จะมี AGE ที่น้อยกว่าไก่ทอดถึง 10 เท่าทีเดียวนะคะ นั่นก็คือวิธีการลดความแก่ชราของร่างกายของเราด้วยการปฏิบัติ 6 ข้อที่กล่าวไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารน้อยๆ ไม่มากเกินไป 2. เลือกอาหารที่มี AGE น้อยๆ 3. ทานอาหารช้าๆ และก็ลำดับการทานอาหารจากผักเป็นลำดับแรก แล้วตามด้วยโปรตีน ตามด้วยข้าวหรือคาร์โบไฮเดรตค่ะ เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ 4. พักผ่อนให้เพียงพอ 5. ไม่เครียดมากเกินไป และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คำถามถัดมา แล้วเราจะป้องกัน AGE ในร่างกายให้ไม่สะสมได้อย่างไรล่ะ มีวิธีการปฏิบัติที่เขาแนะนำไว้ 4 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ไม่ผัดอาหารด้วยอุณหภูมิที่สูงเป็นเวลานานๆ ข้อที่ 2 เลี่ยงการใช้ไมโครเวฟให้มากที่สุด ข้อที่ 3 ทานอาหารที่ป้องกันการก่อตัวของสาร AGE อาหารเหล่านั้นก็ได้แก่พวกต้นหอม บรอกโคลี เห็ด บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และลูกยอ เป็นต้นนะคะ และข้อสุดท้ายนี้ไม่เกี่ยวกับการทานอาหารนะคะ เกี่ยวกับการบำรุงผิวพรรณของร่างกาย เขาบอกว่าการใช้ครีมหรือสารที่มีส่วนผสมของผักหรือผลไม้ต่างๆ ผสมอยู่มาทาเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับผิวและไม่ให้ผิวของเราแห้ง รวมทั้งอย่าโดนแสงแดดที่มากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการทำให้ผิวของเราไม่แก่เกินวัยนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 4 วิธีในการป้องกันไม่ให้ AGE มาสะสมในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ หวังว่าสิ่งที่มาฝากในวันนี้จะทำให้เรากลายเป็นสาว 2,000 ปีที่มีอายุยืนยาว และไม่แก่มากเกินไป พูดง่ายว่าหน้าอ่อนกว่าวัย พร้อมทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ